ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนำตัว G-Shock ตัวรุ่น G300 นะครับ มาให้ชมกันนะครับ วันนี้แกะหมดเปลือกนะครับ ถึงจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ข้างในที่ผมบอกนะครับ ก็จะมี ตัวเลขนะครับ เวลาเป็นตัวแท้นะครับ กำกับไว้อยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ นี่ฝาแบบเดียวกันเลย เห็นไหมครับ G300 นะครับ แต่ตัวนี้ผลิตไทยเห็นไหมครับ อันนี้ผลิตจีนครับ เป็นรุ่นหลังนะครับ ฝาข้างในก็ตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ แต่ต้องมีตัวเลขนะที่ผมบอกของแท้เนี่ย แต่รุ่นนี้ก็ก๊อปไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับ G300 ตัวนี้เปลือกเขานะครับ อันนี้ขัดเรียบร้อย เผอิญ อันเก่าของ ลูกค้ามา เปลือกมันแตกนะครับ ผมมีอะไรอยู่ก็เลยมาเปลี่ยนให้ลูกค้า นี่อันนี้รุ่นเดียวกันเลย นะครับ นี่แกะมาเป็นด้านแบบนี้ครับ ด้านใน จะหุ้ม ครอบกับตัวเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดู ตอน setting อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเซตยังไง อันนี้เหล็กของเขานะครับ อันนี้เครื่อง ตัวนี้ใช้ถ่านเบอร์ 920 นะครับ 927 ครับ เป็นเบอร์ 927 นะครับ 2 ก้อน รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ ที่เป็นตัว 591 นะครับ ก็ จะมีไฟตรงกลางนะครับ เป็น LED แต่ตัวนี้จะเป็นไฟอยู่ใน ดิจิตอลนะครับ จะเป็นรุ่นเก่ากว่า เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ อันนี้ ผมลืมบอก อันนี้ก็จะเป็นแผ่นกันรองนะครับ ตัว กันสะเทือนครับ ก็จะเป็น ของ รุ่นนี้นะครับ ตอนถอดก็ต้อง ใส่ถ้างั้นเครื่องจะคลอนหรือว่าการกระแทกจะ drop ลงนะครับ เขาทำมาเพื่อซับแรงกระแทกนะครับ โอเค แล้วตัวนี้ ก็ต้องจับใส่ต้องใส่ฝาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาใส่กัน โอเค แล้วเดี๋ยวผมมาเซตให้ดูนะครับ ว่าการตั้งเวลาเป็นตั้งยังไงนะครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพตัวเรือนการประกอบนะครับ ก็จะเป็นสายรุ่นนี้ตรงรุ่นหมดแล้วนะครับ เรือนนี้ที่ผมบอกจะมีไฟนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย เห็นชัดตอนกลางคืนนะครับ ก็ โหมดการเล่นนะครับ ก็จะมี ผมขออนุญาตจับแสงก่อนนะครับ ครับ ก็ มีดู GMT ครับ ก็เป็นเวลาเมือง 48 เมืองทั่วโลกนะครับ ก็ไล่ดูได้นะครับ ส่วน อีกอันนึงก็จับถอยหลังนะครับ อันนี้จับเวลาเดินหน้าครับ เวลากดก็ ตัวนี้ครับ เริ่มหยุดที่เดียวกันครับ รีเซ็ตดัน adjust อันนี้ต้องขอโทษนะครับ ก็ถ่ายมือเดียวนะครับ อันนี้ตั้งปลุกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเซตเข็มนะครับ S set เวลาตั้งดิจิตอลเข็มจะไม่หมุนตามนะครับ เราจะต้องมาเซตเข็มอีกทีหนึ่ง นี่ดิจิตอลครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าการเซตกด adjust ค้างไว้ครับ ทุกรุ่นของ G-Shock ส่วนมากจะกด adjust นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตั้งเหมือนปกติดิจิตอลเลยครับ เป็นโหมดครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ดูอีกทีดีกว่านะครับ ครับ ก็ เดี๋ยวตั้งให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นประเทศนะครับ แล้วก็ไล่เมืองนะครับ ตัวนี้ สามารถกดเดินหน้าและถอยหลังนะครับ ตัวนี้กดถอยหลังก็จะใกล้กว่าตัว BKK ครับ ประเทศไทย แล้วก็เปลี่ยนโหมดนะครับ ด้านนี้นะครับ ตัวนี้ตั้งนะครับ ที่ผมบอกเดินหน้าและถอยหลังได้นะครับ อันไหนใกล้ก็กดตัวนั้นนะครับ ตอนนี้เวลาของผมก็จะเป็น 8 โมงนะครับ เป็นโหมดเป็นนาทีครับ 58 นาที ครับ แล้วก็เป็นโหมดนะครับ ตัวนี้ 24 ชั่วโมงครับ ตัวนี้ก็ถ้าตอนกลางคืนก็จะเป็น 20 นาฬิกานะครับ อันนี้ปีพ.ศ.ครับ ปี 2023 วันนี้วันที่ 1 เดือน 2 นะครับ อันนี้เป็นโหมดนะครับ อันนี้กดตั้งเสร็จก็กดด้านบนครับ อันนี้ก็เราตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูก็จะเป็นวันพุธนะครับ เวลาด้านบนนะครับ กดด้านล่าง ตัวนี้นะครับ สามารถดูเป็นเดือนและวันที่นะครับ แล้วตอนนี้เข็มไม่ตรงที่ผมบอกครับ ต้องกดไปที่ Asset นะครับ หาคำว่า Asset นะครับ ตัวนี้นะครับ Asset กดค้างเหมือนเดิมครับ กดตั้งเข็มครับตัวนี้ครับ เลือกเวลาที่เราตั้งตามดิจิตอลนะครับ ตอนนี้ 9:01 น.เราก็กดเข็มไปที่ 9:01 น.กดค้างไว้เลยนะครับ ถ้าปล่อยจุดหยุด แต่ตัวนี้ถ้าเราตั้งเกินกดถอยหลังไม่ได้นะครับ เดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้รุ่น G300 ตอนแรกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ภาพอาจจะสั่นใช้มือเดียวนะครับ โอเคครับ ก็ 9:01 น.ครับ ตั้งเสร็จก็กดด้านนี้ครับ เหมือนเดิมครับ Adjust โอเคครับเพื่อนๆ ก็ลองตั้งดูนะครับ ไฟก็กดที่ผมบอกครับด้านขวาบน แต่รุ่นนี้จะไม่มีระบบ auto light นะครับ สมมติเรากดไฟค้างครับ เช็ค auto นะครับ มันจะไม่มีรูปอะไรเลยนะครับ รุ่นนี้จะได้หลักเงานะครับ เพื่อลูกค้าเปลือกตรงนี้มันเสื่อมนะครับ แล้วเพื่อนผมมีกรอบเก่าพอดี ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ